การเลือกตั้งคณะกรรมาธิการกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการ กลุ่มชาติพันธุ์ และผู้มีความหลากหลายทางเพศนะครับ ขอเชิญท่านสมาชิกนะครับ ได้เสนอชื่อพร้อมผู้รับรอง5ท่านเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายภานุวัฒน์ สะสมทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐมพรรคชาติไทยพัฒนา ผมขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศจำนวน15ท่าน ในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลจำนวน6ท่าน 1. นางสาวภัสริน รามวงศ์ 2. นายมานพ คีรีภูวดล 3. นายธัญวัฒน์ กมลวงศ์วัฒน์ 4. นายณัฐวุฒิ บัวประทุม 5. นางสาวกรลนิก จันทดา 6. นายไตรวัฒน์ อิ่มใจ ในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวน3ท่าน 1. นางสาวกิตธัญญาวาจาดี 2. นางสาวสุดารัตน์ พิทักษ์พรพันลบ 3. นายอาทิตย์ หวังสุภกิจโกศล ในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยจำนวน2ท่าน 1. นางสาวตวงทิพย์จิตเวช 2. นางสาวผกามาศเจริญพันธ์ ในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐจำนวน1ท่าน 1. นางสาวพิมพร พรพฤทธิพันธ์ ในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติจำนวน1ท่าน 1. รองศาสตราจารย์พิเศษ ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง ในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาจำนวน2ท่าน 1. นายภานุวัฒน์ สะสมทรัพย์ 2. นายทพดลมาศรีขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับจะมีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ ถ้าไม่มีนะครับถือว่าที่ประชุมเห็นชอบตามนี้นะครับเชิญท่านเลขาครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศ 1. นางสาวพัสลิน รามวงศ์ 2. นายมานพ คีรีภูวดล 3. นายธัญวัฒน์ กมลวงศ์วัฒน์ 4. นายณัฐวุฒิ บัวประทุม 5. นางสาวการณิก จันทดา 6. นายไตรวัฒน์ อิ่มใจ 7. นางสาวกิตธัญญาวาจาดี 8. นางสาวสุดารัตน์ พิทักษ์พรพันรบ 9. นายอาทิตย์ หวังสุภกิจโกศล 10. นางสาวตวงทิพย์จินตเวช 11. นางสาวพกามาศเจริญพันธ์ 12. นางสาวพิมพรพรพฤติพันธ์ 13. รองศาสตราจารย์พิเศษดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง 14. นายพานุวัฒน์สะสมทรัพย์ และ 15. นายนพดลมาศศรี